สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาแกะรอยวลีฮิตติดปากเลยค่ะ ไม่มีเวลา
อืม ครับ ได้ยินบ่อยมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะจากคนอื่น หรือบางทีเราก็พูดเองฮ่า
ใช่เลยค่ะ เราทุกคนคงเคยพูดหรือไม่ก็เคยได้ยินคนรอบข้างพูดบ่อยๆ วันนี้เรามีข้อมูลหลายอย่างเลยทั้งบทความงานวิจัยหรือว่าบันทึกต่างๆ ที่มีคนส่งมาให้เราช่วยดูกัน
ครับผม
เราจะมาลองสกัดดูกันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอะไรมันซ่อนอยู่หลังคำพูดนี้กันแน่ทำไมนะทั้งนั้นที่ทุกคนก็มี 24 ชั่วโมงเท่ากันหมดเลย
ครับ จากที่ลองดูข้อมูลที่คุณให้มานะครับประเด็นแรกเลยที่แบบโดดเด่นขึ้นมาชัดเจนมากคือ การใช้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันเหมือนเป็นเกราะกำบังทางสังคมนิดๆนะครับ
เกราะกำบังเหรอคะ ยังไงเอ่ย
คือเป็นวิธีปฏิเสธที่ค่อนข้างสุภาพนะครับ อย่างในผลสำรวจชิ้นหนึ่งในกองเนี้ยเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ยอมรับเลยนะ ว่าใช้คำนี้เพื่อเลี่ยงความขัดแย้ง หรือแบบสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดใจ
อ๋อ เข้าใจละ คือแทนที่จะบอกเหตุผลจริง
ใช่ครับใช่ เช่น สมมุติไม่อยากไปงานเลี้ยง ก็บอกติดธุระพอดีเลย ไม่มีเวลา มันง่ายกว่าบอกตรงๆว่าเออแค่ไม่อยากไป หรือขี้เกียจไปอะไรแบบนั้นครับ
ๆ จริงด้วยค่ะ มันดูซอฟต์กว่าเยอะเลยเนาะ แต่ก็มีเอกสารอีกชิ้นหนึ่งนะคะ วิเคราะห์ไปถึงแนวแนวจิตวิทยาเลย ว่ามันเหมือนช่วยลดความรู้สึกผิดของตัวเองด้วยนะ
อืม ใช่ครับ เป็นไปได้
แล้วก็อีกประเด็นที่เจอเยอะมากในงานวิจัยหลายชิ้นที่คุณให้มาเลย คือเรื่องความสับสนนะคะ ระหว่างเรื่องสำคัญกับเรื่องเร่งด่วน
อ๋อ อันนี้คลาสสิกเลยครับ สตีเวนโควีที่มีอ้างถึงในเอกสารเนี่ย เขาอธิบายไว้ชัดเลยในสิ่งที่เรียกว่า Eisenhower Matrix นะ
ใช่ค่ะ หลักการเหมือนจะชัดเจนนะคะ แต่
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย ข้อมูลที่เราดูกันอยู่ก็ชี้ว่า คนส่วนใหญ่มักจะโดนเรื่องเร่งด่วน แต่แบบอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ ดึงความสนใจไปหมดเลย
เช่นอะไรคะ
พวกแจ้งเตือนมือถือ
ใช่เลยค่ะ พวกแจ้งเตือนมือถืออีเมลที่มันเด้งขึ้นมาตลอดเวลา คือมันด่วนไง ต้องดูเดี๋ยวนี้ แต่จริงๆอาจจะไม่สำคัญเท่าเรื่องที่เราควรทำ
อืมแล้วมันก็กินเวลาเราไปเรื่อยๆจนหมดวันครับทำให้เราหมดเวลาไปกับเรื่องพวกนี้จนแบบไม่เหลือเวลาพอสำหรับเรื่องสำคัญจริง ๆ เช่นการดูแลสุขภาพความสัมพันธ์ หรือว่าเป้าหมายระยะยาวของเรา
ซึ่งก็นำไปสู่อีกสาเหตุที่เจอในข้อมูลชุดนี้เหมือนกัน คือเรื่องการบริหารจัดการเวลาที่อาจจะยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่
ถูกต้องครับ มีบทความวิเคราะห์พฤติกรรมหลายชิ้นเลยชี้ไปทางเดียวกันว่า ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่งานเยอะอย่างเดียว แต่อยู่ที่วิธีทำงานของเรานี่แหละ
เช่น การผัดวันประกันพรุ่ง อันนี้เหมือนเป็นกันเยอะนะ <laughs>
เยอะมากครับ <laughs> ฮ่าฮ่ามีข้อมูลทางจิตวิทยาชิ้นหนึ่งในกองนี้ เขาเรียก planning fallacy นะครับ อธิบายว่าทำไมเราถึงชอบประเมินเวลาที่ต้องใช้ต่ำไปตลอด
อ๋อ คิดว่าจะเสร็จเร็ว แต่เอาเข้าจริงไม่เคยทันเลย
ใช่ครับใช่ หรือการทำหลายอย่างพร้อมกันที่เรียกว่า multitasking เนี่ย งานวิจัยก็บอกว่าส่วนใหญ่มันลดประสิทธิภาพลงนะ ไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้น
แล้วก็เรื่องขาดการวางแผนด้วยทำให้หมดเวลาไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกมิติที่น่าสนใจมาก ๆ จากบทวิเคราะห์เชิงสังคมที่คุณให้มาด้วยนะครับ ค่านิยมสมัยนี้ที่มองว่าความยุ่งเนี่ยมันเท่ากับความสำเร็จ หรือแบบความสำคัญ
อ๋อ หมายความว่าการบอกว่าตัวเองไม่มีเวลา มันกลายเป็นเหมือนเครื่องหมายแสดงสถานะเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับทำให้คนรู้สึกดีที่ได้บอกว่าตัวเองยุ่ง ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะแค่จัดการเวลาได้ไม่ดีพอหรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับอีกข้อสังเกตจากบันทึกส่วนตัวที่คุณแนบมาด้วยนะคะ ผู้เขียนเขาสะท้อนมุมมองว่า บางทีการอ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ย มันซ่อนความกลัวเอาไว้ลึกๆเลยนะ
ความกลัว กลัวอะไรครับ
กลัวที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ กลัวความล้มเหลว หรือแม้แต่กลัวการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่คุ้นเคยนะคะ คือการอยู่ใน comfort zone มันดูปลอดภัยกว่า
อ๋อ เข้าใจละ การไม่มีเวลาก็เลยเป็นข้ออ้างชั้นดีที่จะทำให้ต้องไปเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนเหล่านั้น
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง
ครับ และสุดท้ายเลยจากการประมวลข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย ปัญหาที่อาจจะอยู่ลึกที่สุดเลย ก็คือการขาดเป้าหมายในชีวิตที่มันชัดเจนนะครับ
อืม อันนี้ลึกซึ้งเลยค่ะ
คือพอเราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆสำหรับตัวเราเอง เราก็เลยไม่รู้จะจัดลำดับความสำคัญของการใช้เวลายังไง เวลาแต่ละวันมันก็เลยเหมือนไหลผ่านไปเรื่อยๆ แบบไม่มีทิศทาง
แล้วก็รู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้เลย เวลาหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ครับทำให้รู้สึกว่าเวลาหมดไปเร็วมาก
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะคะ ที่เราสกัดออกมาจากข้อมูลที่คุณส่งมา สรุปได้ว่าการอ้างว่าไม่มีเวลาเนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยเนาะ
ใช่ครับ มันอาจจะเป็นแค่ข้ออ้างสุภาพรูป
หรือความสับสนเรื่องสำคัญกับเรื่องเร่งด่วน
การจัดการเวลาที่ยังต้องปรับปรุง
แรงกดดันจากสังคมเรื่องความยุ่ง
ความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึก
หรืออาจจะเพราะยังไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนจริง ๆ ก็ได้
ๆ ดังนั้นหัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การพยายามหาเวลาเพิ่มจากไหนนะครับ แต่อาจจะเป็นการเลือกอย่างมีสติว่าจะใช้เวลาที่มีอยู่จำกัดเนี่ยยังไงต่างหาก
การตระหนักถึงสาเหตุเหล่านี้แล้วก็เริ่มวางแผน น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ ของการกลับมาควบคุมเวลาและชีวิตของเรา ไม่ให้ติดกับดักคำว่าไม่มีเวลาอีกต่อไป
ใช่เลยครับ
และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้มีคำถามหนึ่งค่ะ ที่อยากจะฝากให้ลองนำไปขบคิดกันต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไป
ครับผม
ถ้าสมมุติว่านะคะ สมมุติว่าเวลาเนี่ยไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไปแล้วจริง ๆ อะไรคือสิ่งแรกเลยที่เราจะลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เป็นไปตามที่เราต้องการอย่างแท้จริง ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ